สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Cordythai Channel ผมดรชาญ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามยอดนิยมกันนะครับ ที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถามมาเป็นจำนวนมากนั่นก็คือ ถั่งเช่าในท้องตลาดมีกี่ประเภท ถั่งเช่าธรรมดาบดผงกับถั่งเช่าสกัด แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เราไปติดตามกันเลยครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าถั่งเช่าในท้องตลาดนั้นมีกี่ประเภทแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ส่วนตัวผมจะขอแบ่งเป็นทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือถั่งเช่าเป็นตัวตัวที่ท่านเห็นในตลาดนะครับ ก็คือยกตัวอย่างถั่งเช่าจากเยาวราช หรือจากประเทศจีนเลยที่ขายกันเป็นตัวตัวนะครับ ถั่งเช่าชนิดแรกนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ หนึ่งตัวเนี่ยราคาตั้งแต่ ห้าร้อย ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาทเลย อยู่ที่แหล่งแล้วก็น้ำหนักนั่นเอง น้ำหนักถั่งเช่าต่อตัวในท้องตลาดมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตัวละ ห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งน้ำหนักนี้เนี่ย ห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ยก็ใกล้เคียงกับแคปซูลนะครับ หนึ่ง แคปซูลนั่นเอง ก็คือตกแคปซูลละ ห้าร้อย ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาทเลย นี่คือราคาจริงนะครับ ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าใครบอกท่านว่านี่เป็นถั่งเช่าเป็นตัวตัวมาบดผงขายแล้วขายในราคาที่ สามสิบ บาท หรือถูกกว่านั้นนะฮะ เป็นไปไม่ได้ตัดไปได้เลยนะครับ เรามาสู่กรณีเคสที่สองกับสามเนี่ยนะครับมีความใกล้เคียงกัน ในแง่ที่ว่าเป็นถั่งเช่าจากการเพาะเลี้ยง การเพาะเลี้ยงประเภทที่สองที่ทั่วโลกนิยมทำกันมากที่สุดนะครับ ก็คือการคัดเชื้อของถั่งเช่าไปขยายต่อในถังหมักปฏิกรณ์หรือก็คือถังหมักเบียร์นั่นเองนะครับ ตามรูปที่ท่านเห็นนี่เลย การเพาะเลี้ยงชนิดนี้เนี่ยครับ มีวัตถุประสงค์เดียวก็คือเพิ่มปริมาณถั่งเช่าให้ได้ปริมาณมากที่สุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงตัวสารออกฤทธิ์สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะสารออกฤทธิ์คอร์ไดเซปิน ดังนั้นต้นทุนที่ออกมาจากการเพาะเลี้ยงชนิดที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีต้นทุนที่ถูกมาก หากท่านเคยลองค้นหาเล่นๆลองดูในอาลีบาบาก็ได้นะครับ ถั่งเช่า จากประเทศจีนเนี่ยกิโลกรัมบางทีตกกิโลกรัมละแค่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง เป็นถั่งเช่าจากการเพาะเลี้ยงเหมือนกัน ตรวจ ดี เอ็น เอ ก็เป็นของแท้นะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านตรวจสารออกฤทธิ์คอร์ไดซิปินเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้คือประเภทที่สองนะครับ ส่วนประเภทที่สามนะครับก็คือเป็นถั่งเช่าคอร์ดี้ไทยนะครับ ถั่งเช่าประเภทที่สามนี้ก็เป็นถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยงเหมือนกัน เป็นการคัดสปอร์ ไมซีเลียมมาจากถั่งเช่าในธรรมชาตินะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือเราทำการผสมสายพันธุ์เอง สายพันธุ์ที่สร้างสารออกฤทธิ์สูง และสายพันธุ์ที่โตไวเราเอามาผสมกัน ก็เกิดเป็นสายพันธุ์ที่ทั้งโตไวและสร้างสารออกฤทธิ์ นอกจากนั้นเรายังจดอนุสิทธิบัตรนะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นั่นก็คือสูตรอาหารเพาะเลี้ยงที่ทำให้สารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินนั้นสร้างนิ่งทุกล็อตนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมชิ้นแรกของเรา ในอดีตเนี่ยเราเพาะเลี้ยงในขวดโหลนะฮะทำให้ต้นทุนในการผลิตค่อนข้างที่จะสูงมาก ลองนึกภาพดูนะครับ ตามรูปนี้เลย รูปในขวดแก้วเนี่ยเราสามารถทำออกมาเพียง สิบ แคปซูลเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นนวัตกรรม horizontal biofermentation นะครับ ซึ่งเราเพิ่งได้จดอนุสิทธิบัตรร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นชิ้นที่สองของถั่งเช่า ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้แสงนะครับ แล้วก็การใช้นวัตกรรมของตัวชิ้นแรกก็คือสูตรอาหารมาใช้ด้วยกัน คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทดลอง เราใช้เวลาพัฒนาตัวนี้เนี่ยมาเกือบสามปี สิ่งที่ได้ก็คือผลผลิตของถั่งเช่านั้นมากขึ้นถึงสามเท่านะครับ โดยที่สารออกฤทธิ์เนี่ยข้างในยังนิ่งเหมือนเดิม อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมชิ้นที่สอง เป็นการผลิตถั่งเช่าแบบที่สามนะครับ ซึ่งมีทางเรา Cordy Biotech นะครับที่เดียวที่สามารถทำได้ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของถั่งเช่าในท้องตลาดสามประเภท อ่า คราวนี้เรามาดูกันต่อว่าถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยงแล้วนะครับทำยังไงมันถึงมาเป็นผงใช่ไหมครับ ก็ชนิดแรกสุดถั่งเช่าในธรรมชาติเขาก็แค่เอามาบดเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็อัดแคปซูลเลย ชนิดที่สองกับชนิดที่สามเนี่ยนะครับ หลังจากการเพาะเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาต้องมาอบแห้งนะครับ พออบแห้งเสร็จแล้วก็ถึงนำไปบดต่อ เราก็จะได้ crude cordyceps อันนี้ก็คือ category แรกถั่งเช่าบดผง มาถึง category ที่สอง ชนิดที่สองก็คือถั่งเช่าสกัด อ่า ถั่งเช่าสกัดก็คือถั่งเช่าที่บดผงนะครับนำมาสกัดด้วยนวัตกรรมที่แตกต่างกัน อาจจะสกัดด้วยน้ำ อาจจะสกัดด้วย solvent แล้วแต่และบริษัทเลย แล้วแต่นวัตกรรมนะครับ ส่วนของ Cordy Biotech เองเราสกัดด้วยนวัตกรรม Soxhlet Extraction ซึ่งกระบวนการนี้ที่ทาง Cordy Biotech ใช้เนี่ยทำให้ปริมาณความเข้มข้นของสารออกฤทธิ์ถั่งเช่าเนี่ยมากขึ้นถึง สิบ เท่านั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมีสารออกฤทธิ์คอร์ดิซิปินนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อกรัมนะครับในถั่งเช่าผง เราก็ทำให้มันเป็น ห้า มิลลิกรัมต่อกรัม สารสกัดถั่งเช่านะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราทำขึ้นมาได้ ข้อดีของสารสกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือละลายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายสามารถดูดซึมได้รวดเร็วกว่า โดยที่ไม่ต้องย่อยนะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนเลย ระหว่างถั่งเช่าบดผงกับถั่งเช่าสกัด แต่ว่าในท้องตลาดเองก็มีลูกเล่นอีกเช่นกันนะ ในที่นี้ก็คือเวลาท่านทำถั่งเช่าสกัด ส่วนมากแล้วนะครับจะทำให้เข้มข้นขึ้นแต่คนที่คิดไม่ดีนะครับก็เอาถั่งเช่าเนี่ยไปสกัด แล้วก็ผสมฟิลเลอร์เยอะขึ้นนั่นก็คือทำให้มันเจือจางได้ปริมาณมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นลูกเล่นที่เจอกันเยอะมากในท้องตลาดหลายๆคนก็อาจจะเจอว่าเอ๊ะถั่งเช่าสกัดเจ้านี้ทำไมถูกมากและละลายน้ำด้วยนี่แหละครับเป็นที่มาถั่งเช่าสกัดที่เจือจางมากและไม่มีสารออกฤทธิ์เลยก็มีอยู่ถมเทไปในท้องตลาดนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะฮะผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ระหว่างถั่งเช่าบดผงกับถั่งเช่าสกัดไปแล้วขอเสริมอีกนิดนึงว่าการเลือกถั่งเช่าในท้องตลาดนั้น อยากให้ทุกท่านเลือกดูที่ฉลากก่อนเป็นอย่างแรกเลยว่าข้างฉลากนั้นระบุว่าเป็นถั่งเช่าธรรมดาบดผงหรือถั่งเช่าสกัดอันนี้เนี่ยเลขอย.สามารถดูได้อย่างที่สองก็คือ อยากให้พวกท่านคำนึงถึงปริมาณสารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินนะครับซึ่งทำไมผมต้องถึงว่าเอ่ยเรื่องนี้เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านที่ผมเจอเคยทานถั่งเช่ามาก่อนในท้องตลาดแล้วบอกว่าทานไปไม่เห็นผลอะไรของถั่งเช่าไม่เห็นดีอย่างที่ว่านั่นแหละครับเป็นสิ่งที่พวกท่านเจอว่าถั่งเช่าในท้องตลาดนั้นไม่มีสารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินเลยเพราะอะไร หนึ่ง ทางอย.ไม่ได้บังคับว่าถั่งเช่าในท้องตลาดจะต้องมีสารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินเลยอย.ไม่บังคับเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นช่องว่างในท้องตลาดนั่นเองเพราะว่าถั่งเช่าที่มีคอร์เดซิปินนั้นราคาจะต้องสูงมากเพราะว่าคอร์เดซิปินเองเนี่ย standard เนี่ย แค่สิบมิลลิกรัมเนี่ยก็ล่อไป แปดพัน บาทแล้วท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าบางทีเม็ดละห้าบาทเม็ดละสิบบาทเราจะไปหาสารออกฤทธิ์มาจากไหนแน่นอนว่าถ้าอย.ไม่ได้บังคับเขาก็ไม่ผิดที่เขาไม่ได้ใส่เป็นที่มาที่ท่านทานแล้วไม่เห็นผลอย่างสุดท้ายเลยก็อยากจะฝากว่าคอร์ดี้ไทยของเราเนี่ยเราวิจัยนะครับเราก็ตั้งใจทำมานี่ก็เป็นปีที่เจ็ดแล้วเราดำเนินการขออย.ทั้งในประเทศไทยและทั้งประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ผ่านไปที่เรียบร้อยมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วล่าสุดเนี่ยเราได้รับการอนุมัติจากทางอย.ให้ระบุสารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูลเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยเพราะว่า เราเห็นความสำคัญของตรงนี้มานานนะครับถั่งเช่าที่ไม่มีสารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินนั้นก็เหมือนแป้งเปล่านั่นเองนะครับทานไปก็ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นผมหวังว่าวันนี้จะได้ฝากเกร็ดความรู้ให้ทุกท่านหากท่านเคยลองถั่งเช่ายี่ห้ออื่นแล้วไม่เห็นผลอย่าเพิ่งถอดใจจนกว่าจะได้ลองคอร์ดี้ไทยวันนี้ผมขอฝากลิงก์ไว้ข้างล่างสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยหากท่านอยู่ในประเทศไทยก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท cordythai ดอท คอม หรือโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หากท่านอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาผมได้ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เช่นกันนะครับหรือเข้าไปดูในที่เว็บไซต์ cordythai usa ดอท คอม ก่อนได้เลยวันนี้สวัสดีครับ